กัมพูชาไม่เคยขโมยประวัติศาสตร์ของใคร กัมพูชามีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเอง มีเชื้อชาติเป็นของตัวเอง มีภาษาเป็นของตัวเอง กัมพูชารักสันติภาพ ไม่มีวันที่กัมพูชาจะเริ่มสงคราม ในนามของคนกัมพูชาคนหนึ่ง ดิฉันอยากจะบอกทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ว่า คนกัมพูชารักษาและรักสันติภาพมาก คนกัมพูชาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ภาษาของคนรอบข้าง คนกัมพูชารักคนไทยเหมือนพี่น้อง กัมพูชาไม่เคยขโมยประวัติศาสตร์ของใคร กัมพูชามีประวัติศาสตร์เป็นของตัวเอง มีเชื้อชาติเป็นของตัวเอง มีภาษาเป็นของตัวเอง ในนามของหนูเป็นคนกัมพูชาคนหนึ่ง อยากบอกทุกคนทั่วโลกว่า กัมพูชารักสันติภาพ ไม่มีวันที่กัมพูชาจะเริ่มสงคราม เพราะว่ากัมพูชาทำสงครามกับคุณ กัมพูชาได้อะไร ดินแดนไทยมาเป็นดินแดนตัวเองเหรอ ไม่มี กัมพูชาได้อะไรอีก สินค้ามีแต่กัมพูชานำเข้าจากประเทศไทย จะไม่เคยมีนำออก มีนำออกน้อยมาก แต่มีนำเข้าเยอะมาก ฉะนั้นขอให้ทุกท่านที่มีความรู้มากๆ สังเกตดูตรงนี้ ถ้าท่านยังจะต่อให้มีทะเลาะวิวาทแบบนี้เกิดขึ้นต่อไป ประเทศทั้งสองจะมีอะไรเกิดขึ้น ในนามของดิฉันของคนกัมพูชาหนึ่งคน ดิฉันเกลียดสงคราม เพราะดิฉันเคยหนีสงครามตั้งแต่ดิฉันอายุยังไม่ถึง 10 ปี ดิฉันเกลียดมาก ไม่เคยอยากเห็นสงคราม ไม่เคยอยากเห็นปืน ไม่เคยอยากเห็นเลือด แต่ดิฉันอยากเห็นสันติภาพ อยากเห็นคนไทยกับคนกัมพูชายิ้มให้กันเหมือนหลายร้อยปีที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ อันนี้คือคลิปที่สาลี่อยากฝากไว้ให้กับคนไทยและคนกัมพูชานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ